ใครเปิดพัดลมอ่ะ
ใครเปิดพัดลมอ่ะ
เฮ้ย เสียงอะไรเนี่ย
พี่เนม ใครเปิดพัดลมก็ไม่รู้
โอ้ยใครกันเนี่ย
ใครมาเคาะประตูอ่ะ
เอ้ยใครก็
ฮ่าฮ่าฮ่า ข้าคือ ราชาผีผ้าห่ม ข้าจะให้พวกเจ้า หาสปริงเกิล ให้ข้าฮ่าฮ่าฮ่า สปริงเกิลนี้ มีทั้งหมดสองชิ้น ถ้าพวกเจ้า ยังหาไม่เจอภายใน เก้าสิบเก้า วัน เจ้า ตายฮ่าฮ่าฮ่า ข้าไปแล้วนะ
เราจะทำมันยังไงดี
จะทำไงดีอ่ะ หาสปริงเกิลตั้งสองอัน
ใช้คำว่าตั้งเลยเหรอ น้อยจะตาย มันมืดเลยนะเขาปั่น
เออทำไปนอนกันดีกว่าไหม เดี๋ยวตอนเช้าเราต้องไปหาสปริงเกิลอีกอะ
ใช่
นอนกันดีกว่า
แต่ความจริงมันไม่มีตัว S นะ มันมีแต่ตัว P
เออนั่นแหละนอนเถอะ เออมันตื่นเช้าแล้ว หาสปริงเกิลกันไหมมันเช้าแล้วอ่ะ
Action
ได้
แต่ว่ามันไม่ต้องต่อชิ้นแยกกันหานะ
ได้
ฮ่าฮ่า ตอนนี้พวกเจ้าเหลือเวลาแค่หนึ่งวัน ถ้าพวกเจ้ายังหาไม่เจอ พวกเจ้าตาย ฮ่าฮ่าฮ่า
หารีบหาเร็ว ตรงนี้มีไหมอ่ะ
มีไหม
ไม่มี ตรงนี้มีไหมไม่มี
ตรงนั้นน่ะ เฮ้ย
เฮ้ยสปริงเกิลเหรอ
เจอแล้ว นี่เจ้าราชาผีผ้าห่ม ข้าเจอสปริงเกิลอันที่หนึ่งแล้วนะ
ถึงเจ้าจะเจอแค่หนึ่งอัน แต่เจ้ายังไม่ได้รอดจากความตาย ฮ่าฮ่าฮ่า
มีไหมอ่ะตอนนี้มีไหมไม่มี
ไม่มีอ่ะ
ไม่มีนะ อีกด้านหนึ่งมีไหม
ไม่มี
ขอดูหน่อย
ไม่มีสองละ
อืมใต้ตรงนี้มีไหมอ่ะ
มาดูดิ
เอ๊ะ อะไร ไม่มีนะ
ไม่มี
ไหนซอกนี้มีไหมเฮ้ย หนูเจอแล้ว เจอสปริงเกิลอันที่สองแล้วนะ
ฮ่าฮ่า ข้าดีใจกับพวกเจ้าด้วยที่ได้รอดจากความตาย
เฮ้ยมืดแล้วนอนกันเถอะ เฮ้ยมันแผ่นดินไหวอ่ะ แผ่นดินไหวดูสิ โอ๊ย มันไม่อยู่เลย เฮ้ยเรารอดแล้วไปดีกว่า
เฮ้ยเรารอดแล้ว